สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การไม่มิวนะครับ วันนี้ก็ไขข้อสงสัยนะครับ ผมก็สงสัยหลายๆคนก็สงสัยนะครับ บางบ้านเนี่ยอาจจะว่าลูกตัวเองนะครับว่าเนี่ยเสียบชาร์จโทรศัพท์เนี่ยค่าไฟมันถึงขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทดสอบว่าการเสียบชาร์จโทรศัพท์ 1 ครั้งจะกินไฟประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยจะกินประมาณกี่บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้ ตรงหน้าผมนี่ก็คือเป็นโทรศัพท์นะครับ Oppo รุ่น F11 Pro นะครับ แล้วก็หัวชาร์จเนี่ยเป็นหัวชาร์จน่าจะเป็น 15 วัตต์นะครับ ก็ตรงนี้จะมีตัววัดวัตต์นะครับ เดี๋ยวเราดึงปลั๊ก ทั้งหมดออกนะครับ แล้วก็เสียบตัว อะแดปเตอร์ชาร์จไปอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูวัตต์นะฮะ วัตต์มันก็จะไม่นิ่งนะครับ แรกๆเนี่ยมันจะขึ้นไปถึง 10 วัตต์กันเลยนะครับ แล้วหลังๆมันก็จะขึ้นค่อยๆค่อยๆขึ้นนะครับ ก็ที่จริงเนี่ยไม่ต้องมีตัวนี้ก็ได้นะครับ เราดูที่อะแดปเตอร์ก็ได้ ที่ตัวอะแดปเตอร์ก็จะบอกอยู่ว่ากินประมาณกี่แอมป์นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับจะกินอยู่ประมาณ 0.6 แอมป์นะครับ ตัวนี้ ก็ มันใช้เวลาแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าหัวชาร์จแบบ fast charge นะครับ มันจะ ต้องใช้เวลาคุยกับโทรศัพท์กันสักครู่หนึ่งถึงจะ ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็กำลังคุยกันอยู่นะครับ เหมือนมันกำลังคุยกับเครื่องอยู่นะครับ สักแป๊บมันก็จะขึ้น 0.6 แอมป์นะครับ นี่ขึ้นแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 0.6 แอมป์นะครับ ส่วนวิธีการเช็คค่าไฟนะครับ วิธีการคำนวณค่าไฟนะครับ ก็จะเป็นแอป Evo Energy นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ในการวัดค่าไฟได้นะครับ แล้วกดไปคำนวณอัตราและค่าไฟนะครับ แล้วก็เลือกเลยครับว่าเราใช้กี่วัตต์กี่แอมป์นะครับ เมื่อกี้ก็ 0.6 นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่วันเวลาที่ใช้งานนะครับ ว่าใช้งานวันเนี่ยประมาณ กี่ชั่วโมง กี่นาทีนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะ ผมจะตีเป็นประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ เผื่อๆไว้เลย 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ มันก็จะบอกมาว่าใช้ประมาณเท่าไหร่ แต่เนี่ยผมใส่ค่าผิดนะครับ ต้องเป็นค่าแอมป์นะครับ อันนี้ผมใส่ค่าวัตต์ไว้ เราต้องไปปรับ ให้เป็นแอมป์นะครับ นี่ คราวนี้ค่าไฟก็จะขึ้นมาแล้วครับว่าตกชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยตกประมาณ 1 บาทนะครับ แล้วก็ชาร์จ ทุกวันนะครับ ครบ 1 เดือน 30 วัน นะครับ ก็จะใช้ตังประมาณ 47 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการคำนวณหาค่าไฟนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเม้นมาเพื่อเป็นความรู้ได้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ